นี่ค้างเลื้อยผักสั่งมาอีกชุดแล้วครับ บอกเลยว่าติดใจมากๆเลยนะนี่ดูมินิมอลมินิใจมากๆเลยดูนะครับทำให้สวนเนี่ยดูเป็นระเบียบเรียบร้อย สั่งมาอีกชุดนะครับ บอกเลยว่าร้านนี้ส่งมาเร็วมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าอุปกรณ์ข้างในอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับคุณหนึ่งต้องบอกก่อนว่าคุณหนึ่งสั่งมาเป็นแบบ180เซนเลยนะ แล้วแต่เราจะไปเลือกนะครับ ว่าจะเอาในรูปแบบกี่มิลหรือว่าจะเอาในรูปแบบอะไรนะครับ บอกเลยว่าตัวเลือกมีเยอะมากๆนะครับ ใครสวนเล็กนะครับ ก็เลือกแบบขนาดเล็กไปนะ ใครสวนใหญ่ก็เนี่ยอย่างคุณหนึ่งอ่ะเอา180เซนไปเลยนะ ตรงนี้คุณหนึ่งนะครับ สั่งมาแล้วส่งมาไวจริงนะเพิ่งสั่งไม่กี่วันนี้เองนะครับ ของก็อยู่ในประเทศไทยนะ ส่งมาเร็วส่งมาไวส่งมาถูกใจนะต้องจัดได้แล้วนะฮะใครที่ยังไม่มีเนี่ยควรมีทุกคนนี่แพ็คมาดีมากนะครับ แล้วข้างในเป็นอุปกรณ์การใส่นะครับ
เผื่อใครไม่รู้วิธี
ตัวค้างผักแบบสำเร็จรูปอย่างนี้นะนี่เขาจะให้ลวดเป็นอย่างนี้มานะวิธีการใช้งานนะครับไม่ยากเลย เอาตัวยาวนะครับไว้ด้านในนะครับ ตัวตั้งไว้ด้านนอกนะสำหรับวิธีคนหนึ่งนะใครมีวิธีอื่นนะครับ ก็บอกกันได้นะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีที่ง้างครับทุกคนง้างออกครับ ใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็เอามางัดมันจะงัดได้พอดีทุกคนแล้วก็เอาเข้าไปงี้แค่นี้เสร็จแล้วครับ อยากได้แบบนี้นะครับคุณหนึ่งทำพิกัดให้แล้วใครสนใจไม่พิกัดในคลิปให้กดติดตามคุณหนึ่งไว้แล้วทักข้อความมาเดี๋ยวส่งรายละเอียดทั้งหมดไปให้นะครับ